วิธีรักแบบผู้หญิงที่ฉลาดเขาทำกันข้อ 1 ผู้ชายที่แสนดีไม่จำเป็นต้องหล่อ อย่าเอาแต่มองหาผู้ชายที่หล่อแบบนายแบบนะคะ หรือว่าเจ้าชายในอุดมคติของคุณนะคะ ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยมีผู้ชายที่เขาเดินเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาซื่อสัตย์กับคุณ เขาเสมอต้นเสมอปลายกับคุณนะคะ เขาดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดี คุณอยู่กับเขาแล้วคุณรู้สึกดีมากๆ คุณอยู่กับเขาแล้วคุณรู้สึกอบอุ่นใจมีความสุขมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าตาเขาจะไม่ได้หล่ออะไรมากมาย แค่ธรรมดาธรรมดานะคะ ให้คุณเลือกผู้ชายคนนี้เป็นแฟนเป็นคู่ชีวิตนะคะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นผู้ชายที่รักคุณไปตลอดกาลนะคะ แต่ถ้าหากคุณมองหาแต่ผู้ชายที่หล่อเท่านั้นนะคะ ไม่หล่อไม่แต่งนะ ถ้าผู้ชายไม่หล่อฉันไม่เลือกเป็นแฟนนะ ถ้าผู้ชายที่ไม่หล่อฉันไม่แต่งงานด้วยนะ โดยที่คุณไม่ได้คำนึงถึงจิตใจข้างในลึกๆของเขาว่าเขาจะเป็นคนดีไหม เขาจะรักคุณไหม เขาจะซื่อสัตย์กับคุณไหม เขาจะเสมอต้นเสมอปลายไหม และเมื่อนั้นนะคะ คุณก็จะมองหาคนหล่อต่อไปเรื่อยๆ แต่คุณจะไม่เจอผู้ชายที่จริงใจแล้วก็รักคุณด้วยหัวใจที่แท้จริง ดังนั้นอย่าได้มองแต่หน้าตานะคะ ให้มองถึง จิตใจข้างในจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ข้อ 2 อย่าลืมเผื่อใจไว้บ้าง ความรักเป็นสิ่งที่ดี ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งคุณรักใครสักคนนะคะ คุณไม่ได้เผื่อใจไว้เลยว่าถึงความผิดหวังความอกหักความเสียใจ โดยที่คุณทุ่มความรักให้เขาจนสุดตัวสุดหัวใจนะคะ คุณรักเขามากกว่าตัวคุณเองด้วยซ้ำ แล้ววันใดวันหนึ่งเนี่ยเขาบอกเลิกคุณไป เขาเดินจากราคุณไป คุณจะรับสภาพนั้นไม่ได้เลย คุณจะรับสภาพที่บอกเลิกไม่ได้เลย คุณจะทุกข์ทรมานใจ ผิดหวังเสียใจไม่สามารถไปต่อได้ ไม่สามารถ move on ได้ เพราะว่าคุณไม่ได้เผื่อใจถึงความผิดหวังเสียใจ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ฉลาดรักนะคะ คุณจะเผื่อใจและคุณจะคิดว่าอุ๊ยความรักเนี่ยวันใดวันหนึ่งก็อาจจะมีวันที่ต้องเลิกลากันนะ คุณจะเผื่อใจถึงความผิดหวังและคุณจะรักตัวคุณเองมากกว่าตัวเขา และเมื่อคุณนะคะรักตัวคุณเองมากกว่าตัวเขาแล้ว เมื่อวันหนึ่งเขาบอกเลิกลาคุณไป คุณจะเสียใจแค่แป๊บเดียว แล้วคุณจะสามารถไปต่อหลั่นลาได้อย่างง่ายๆสบายๆ ดังนั้นต้องเผื่อใจถึงความผิดหวังนะคะ ข้อ 3 อย่าคิดว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงใครได้ เมื่อคุณมีความสัมพันธ์ เมื่อคุณมีแฟนนะคะ เมื่อคุณมีความรัก คุณอย่าคิดว่า คุณจะเปลี่ยนแปลงเขาให้เป็นไปตามที่คุณต้องการ อย่าให้เขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็ไปออกคำสั่งให้เขาเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณจำไว้นะคะว่าโลกนี้ ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเขาจะเปลี่ยน เขาจะเปลี่ยน เพราะเขาต้องการจะเปลี่ยนเองนะคะ ถ้าคุณไปออกคำสั่งเขาเนี่ย คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่เจ้ากี้เจ้าการบงการเขา แล้วเขาจะเบื่อคุณ ดังนั้นนะคะ เมื่อเขาเนี่ย รับนิสัยคุณไม่ได้ คุณรับนิสัยเขาไม่ได้ ก็เดินแยกทางกันไป จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ข้อ 4 อย่าเป็นหนังสือที่อ่านง่ายสำหรับเขา ผู้ชายนะคะ ไม่ชอบอะไรที่ได้มาง่ายๆนะคะ อะไรที่ได้มาง่ายๆ ผู้ชายก็จะเบื่อง่าย ทิ้งง่ายเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าคุณเป็นหนังสือที่อ่านง่ายสำหรับเขา เขาเปิดอ่านแล้วเนี่ยไม่มีอะไรน่าค้นหาเลย เขาก็จะทิ้งคุณได้ง่ายเช่นเดียวกัน คุณต้องเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหา ต้องเป็นผู้หญิงที่เหมือนเป็นหนังสือที่อ่านยาก มีอะไรน่าตื่นเต้น อุ๊ย ตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะ ลึกลับท้าทายน่าค้นหา เมื่อคุณเป็นแบบนี้ได้นะคะ คุณจะสามารถถือไพ่เหนือผู้ชายได้นะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงที่ฉลาดรักในสายตาผู้ชาย ข้อ 5 นะคะ การแต่งงานเนี่ยเป็นแค่กระดาษเพียงแค่ใบเดียว การจดทะเบียนสมรสนะคะ ไม่ใช่ว่าความรักของคุณเนี่ยจะไปตลอดรอดฝั่งนะคะ ไม่ใช่จุดจบของการแต่งงาน แต่ว่าการแต่งงานคือสิ่งที่คุณเนี่ยต้อง work ร่วมกัน การแต่งงานก็เหมือนงานนะคะ ที่คุณจะต้องแก้ไขร่วมกัน หรือว่า ทำงานร่วมกัน หรือว่ามีอะไรก็ต้องพึ่งพากันนะคะ ดังนั้นคุณอย่าคิดว่าเมื่อคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเนี่ย มีอะไรที่แฟนคุณเนี่ยทำให้คุณไม่ชอบใจ หรือว่าคุณเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงเขา คุณก็ไปวีดวาดปีดปาด ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ไปไม่รอดนะคะ คุณต้องฉลาดรักที่คุณจะรู้ว่า คนสองคนเข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะ ก็มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง เมื่อคุณมีความรักความเข้าใจกันให้อภัยกันแล้วเนี่ย ความรักเนี่ยจะเป็นความรักที่งดงาม แล้วก็จะเป็นความรักที่อยู่กันไปตลอดรอดฝั่งได้นะคะ และนี่ก็คือวิธีรักแบบผู้หญิงที่ฉลาดเขาทำกันนะคะ รักแบบฉลาดดีกว่ารักแบบทุกๆนะคะ ลองเอาวิธีการนี้ไปทำดูนะคะ